Showtime Podcast brought to you by
ใหม่ สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง
เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้คูราลิสและนี่คือรายการ Showtime by Mission to Pluto นะครับ ในสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมได้ทำพอดแคสต์ในหนังภาพยนตร์จาก Netflix ที่มีชื่อว่า Don't Look Up นะครับ ซึ่งก็เป็นหนังที่อย่างที่ผมบอกว่ารวมดาราเจ้าบทบาทเอาไว้เยอะมากๆ แล้วก็ตัวเอกเนี่ยก็จะเป็นลีโอนาร์โด ดิคาปิโอกับ เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์นะครับทีนี้ด้วยความที่ ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอเนี่ยเป็นดาราที่ผมเห็นมาตั้งแต่เด็ก ผมเห็นเขาตั้งแต่ตอนเล่นโรมิโอกับจูเลียตนะซึ่งหล่อมากคนบ้าอะไรหล่อแบบ หล่อนรกแตกขนาดนั้นนะในสมัยที่ผมเป็นเด็กวัยรุ่นนะแล้วก็ผม ชื่นชอบเขามากหลังจากนั้นเขามาดังเปรี้ยงปร้างมากอย่างไททานิกเพราะฉะนั้น เขาเป็นดาราที่ค่อนข้างจะอยู่ในความทรงจำของผมอะคือมันไม่ใช่เหมือนดารารุ่นใหญ่ที่เราเกิดมาเขาก็อายุมากแล้วหรือว่าดังแล้วอย่างชอนเคนเนอรี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากับลีโอเนี่ยคือเห็นมาตั้งแต่เริ่มอ่ะเห็นมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกก็เลยรู้สึกว่าผูกพันนะ ทีนี้เมื่อมันเป็นเช่นนั้นผมก็เลยไปหาหนังเก่าๆของเขากลับมาดูครับซึ่งนั่นก็คือภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า The Revenant นั่นเอง ซึ่งนั่นก็จะเป็นภาพยนตร์ที่เราจะมาพูดคุยกันในสัปดาห์นี้ของ Showtime ครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาของภาพยนตร์นะฮะผมก็ขอเตือนอีกครั้งอย่างที่ผมเคยเตือนในทุกๆตอนว่าถ้าใครที่ต้องการจะเสพอรรถรสของหนังด้วยตัวเองขอให้หยุดพอดแคสต์ตอนนี้ไว้ก่อนไปรับชมหนังกันให้เรียบร้อยแล้วเรามาพูดคุยกันในส่วนของคอมเมนต์นะครับ สำหรับ The Revenant เนี่ยมันมีประเด็นที่จะต้องพูดอย่างแรกเลยที่ต้องบอกก็คือว่ามัน inspired by true story นะคือไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่า inspire หรือว่า based on true story ก็ อะไรสักอย่างนึงแหละก็คือมันมีเค้าโครง มาจากเรื่องจริงนะตัวละคร ในหนังเป็นเรื่องจริง แต่มันอาจจะมีการต้องปรับบทเปลี่ยนแปลงให้ไม่ตรงกับเหตุการณ์จริงบางประการนะ เพื่อที่จะทำให้อรรถรสของหนังเนี่ยมันดีขึ้น ถามว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงนะผมสรุปสั้นๆให้ฟังแล้วกันจะพยายามไม่สปอยอะไรเยอะนะครับ หนังมันเริ่มต้นที่ว่าตัวพระเอกเนี่ยมีชื่อว่าฮิวจ์ กลาสนะเขาเป็นเหมือนกับ ลูกจ้างของบริษัทที่ในยุค ก่อตั้งอเมริกาในช่วงยุค 1822 1823 นะถ้าผมจำไม่ผิดตามเหตุการณ์จริงเนี่ย มันจะมีการบุกเบิกประเทศของอเมริกามากด้วยความที่ทวีปอเมริกาเนี่ยมันกว้างใหญ่แล้วก็ยังมีสภาพเป็นป่าเป็นเขาเป็นธรรมชาติดิบๆสูงมากมันก็จะมีการเหมือนกับจ้างคนเนี่ยไปออกไปตามแบบขอบ ชายแดนรกร้างห่างไกลนะครับเพื่อที่จะไปเก็บเอาทรัพยากรอะไรบางอย่างบางทีก็ไปเก็บของป่าล่าสัตว์ ไปเป็นไกด์นำทางไปเหมือนกับพัฒนาที่ดินอะไรก็ว่ากันไปนะซึ่งตัวกลุ่มของพระเอกเนี่ย พระเอกเนี่ยเป็นนายพรานนะครับถูกจ้างไปโดยบริษัท ค้า หนังสัตว์และขนสัตว์ก็คือเก็บหนังสัตว์มาแล้วก็ขายแต่ต้องออกไปล่าไกลๆซึ่งการล่าในดินแดนไกลๆเนี่ยมันทำให้พวกเขาได้พบกับอินเดียแดงนะครับอินเดียแดงเป็น ตั้งแต่มีชาวยุโรปมาตั้งรกรากที่แผ่นดินอเมริกาเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีการปะทะกันมาตลอดนะสำหรับอินเดียแดงแล้วก็ชาวยุโรป มานานหลายร้อยปีเพราะว่าคนที่มาอยู่ใหม่ผู้มาเยือนใหม่ก็พยายามที่จะขยายขอบเขตดินแดนที่พวกเขายึดมาได้ไกลออกไปเรื่อยๆไกลออกไปเรื่อยๆนะ จนก็แน่นอนมันต้องมีปัญหารบราฆ่าฟันทะเลาะเบาะแว้งกันตัวฮิวส์เนี่ย มีลูกชายอยู่คนหนึ่งนะครับชื่อฮอกนะชื่อเป็นลูกผสมลูกครึ่งระหว่างอินเดียแดง และก็ตัวเขาซึ่งเป็น American native แล้วล่ะก็คือเป็นหมายเดี๋ยวพูด American native เดี๋ยวเราไปนึกถึงอินเดียแดงหมายถึงว่าเป็นคนอเมริกานั่นแหละเป็นคนขาวนะฮะเสร็จแล้วทีนี้ เขาก็ทำหน้าที่ในการเหมือนกับออกทัวร์แล้วก็ไปเก็บขนสัตว์เก็บหนังสัตว์มาแล้วก็มัดมัดมัดรวมเอาขึ้นเรือแล้วก็เอาเข้าเมืองกลับไปขาย ระหว่างการทำกิจวัตรนี้ของเขาเนี่ย เขาได้ถูก กลุ่มอินเดียแดง โจมตีจนทำให้คณะของเขาเนี่ย ต้อง เหมือนกับบาดเจ็บล้มตายไปจำนวนมากนะก็มีการต่อสู้กันใหญ่โตแล้วก็บาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมากอย่างไรก็ตามเขาสามารถที่จะหนีออกมาได้โดยที่สมาชิกในทีมเนี่ยเหลืออยู่แค่ไม่กี่คนนะ10 กว่าคนเท่านั้น ในระหว่างที่พวกเขากำลังหลบหนีและกำลังพิจารณากันว่าเฮ้ยเราจะหนีกลับไปเหมือนกับฐานทัพหรือว่าไปเบสยังไงเนี่ย ก็มีการพูดคุยกันแล้วก็ เลือก หนทางเส้นทางที่ดีที่สุดเราจะไปทางบกเราจะไปทางเรือเราจะเดินเลาะไปทางไหน ปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่ง ตัวแกลสเนี่ย ได้เข้าป่าไปและถูกหมีทำร้ายนะครับเป็นหมีแม่ลูกอ่อนก็คือมีตัวแม่หมีแล้วก็มีลูกหมีอีก2ตัวนะแน่นอนสัตว์ที่มีลูกอ่อนอยู่กับตัวเนี่ยจะดุร้ายมากไม่ว่าสัตว์ชนิดไหนนะดู ภรรยาของคุณก็ได้นะก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะว่า ถ้ามีผู้หญิงไม่ใช่ถ้ามีลูกอยู่ใกล้ๆเนี่ยสัตว์จะเป็นห่วงอันตรายลูกมากแล้วก็จะโจมตีคนที่เข้ามาเหมือนกับดูแล้วเป็นภัยคุกคามกับครอบครัวของเธอได้เป็นปกติอยู่แล้วแทบจะทุกชนิดปรากฏว่าตาแกสเนี่ยก็ถูกหมีตะปบแบบยับเยินมากนะก็คือโดนทั้งข่วนทั้งกัดกระชากลากไส้แทะกินแบบโดนต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงแต่แกลสเองก็สามารถที่จะฆ่าหมีตัวนั้นได้นะครับ ก็มีการแลกกันน่ะคือตัวเองก็เจียนตายแต่หมีน่ะตายเลย เสร็จแล้ว คณะเดินทางของเขาเนี่ยด้วยความที่กลาสเป็นนายพรานเป็นคนนำทาง ตัวกัปตันหัวหน้าทีมเนี่ยก็รู้สึกว่าอาจจะทิ้งไม่ได้ไม่อยากจะทิ้งนะมีมนุษยธรรมมีศีลธรรมเป็นคนใจดีหรือว่าตัวเขาเองจะมีความสำคัญในการนำทางก็เถอะพยายามที่จะให้ลูกทีมเนี่ย แบก พระเอกของเราเนี่ยเอาขึ้นเปลแล้วก็แบกไปด้วยแต่ปรากฏว่าหนทางในการเดินทางย้อนกลับเนี่ย มันสมบุกสมบันมากมันลำบากเกินไปครับต้องบุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาลงห้วย มันไม่สามารถที่จะมีภาระแบบนี้เอาติดตัวไปได้เพราะพวกเขาทั้งโดนอินเดียแดงตามล่าอย่างไม่ลดละพวกเขาต้องแบกสัมภาระเป็นขนสัตว์บางส่วนที่แบกหนีไปด้วยว่าตั้งใจจะทริปนี้มาเพื่อเอาขนสัตว์ไปขายนะแต่สุดท้ายก็ต้อง ทิ้งสัมภาระทิ้งเรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องแบกไปด้วยแล้วก็ยังจะต้องมีคนที่จะตายอยู่แล้วเป็นภาระให้คนอื่นต้องมาคอยแบก ด้วยเหตุนี้ หัวหน้าคณะก็เลยบอกว่า ขอให้ทิ้งคนเอาไว้กับพระเอกของเราสัก2คน รอให้เขาเจ็บจนสิ้นใจตายก็คือเหมือนกับแบบว่าอาจจะทนไม่ไหวทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วก็ตายไปแต่ไม่อยากจะทิ้งคนแล้วทุกคนหนีไปหมดเลยไงทิ้งคนเจ็บเอาไว้แล้วทุกคนหนีไปหมดมันก็ดูเป็นอะไรที่แบบใจดำนะตายโดยที่ฝังก็ไม่ได้ฝังถ้าเขาถูกทิ้งไว้แบบนั้นอะไรแบบนี้ก็เลยทิ้งคนเอาไว้2คน ในเรื่องมี3คนก็คือมีลูกชายของพระเอกที่ติดตามมา มีเพื่อนของเขา1คนที่ชื่อว่าฟิจเจอรัลแล้วก็มีเด็กวัยรุ่นอีก1คนซึ่งรุ่นราวคราวเดียวกับลูกชายของเขาเนี่ยชื่อบริดเจอร์ปรากฏว่าพระเอกของเราอยู่ไปหลายวันเข้าก็ไม่ยอมตายครับถึงแม้ว่าจะบาดเจ็บสาหัส โอ้โห คอนี่โดนหมีกัดหมีข่วนทะลุพูดไม่มีเสียงนะแขนหักขาหักก็ไม่ยอมตายครับแล้วก็ยังอึดทนอยู่ทำให้คนที่ถูกทิ้งไว้เนี่ยเริ่มกระวนกระวายกระสับกระส่ายว่าแบบ เดี๋ยวก็โดนอินเดียมาตามฆ่าหรอกแล้วก็อยู่ตรงนี้เราก็เสี่ยงเมื่อไหร่จะได้ไปสักที สรุปสุดท้ายมันเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ คณะเดินทางที่ถูกทิ้งไว้กับเขาเนี่ยตัดสินใจทิ้งเขาให้รอความตายอยู่ด้วยตัวเองคนเดียว แต่ เรื่องราวของหนังมันจะมาเข้มข้นขึ้นหลังจากนี้ว่า เขาถูกทิ้งให้ตายอยู่คนเดียว แต่เขาไม่ตายครับ เมื่อเขาไม่ตายสิ่งที่เขาต้องทำก็คือตัวพระเอกฮิวกลาส ต้องเดินทางอย่างยากลำบากเอาสังขารที่ไม่เต็มสมประกอบของเขาเนี่ยร่างกายที่ บอบช้ำเจ็บช้ำมากจนแทบจะเหมือนคนพิการเนี่ยจะต้องกระเตงตัวเองไปเอาชีวิตรอดหนีสู้กับธรรมชาติทุกรูปแบบภัยร้ายอะไรที่คุณนึกออกใน หุบเขาแบบหิมะฤดูหนาวของอเมริกานะ เขาจะต้องเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดจากมันให้ได้เพื่อที่จะไปตามล่าล้างแค้นคนที่ปล่อยให้เขาตายนี่คือพล็อตของหนังประมาณนี้ หนังเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 3 องค์ อันนี้จะ spoil หนักขึ้นนิดนึงนะหนังจะมีอยู่ประมาณ3องค์องค์แรกก็คือเกิดอะไรขึ้นนะเรื่องราวช่วงต้นมันเป็นยังไงองค์ที่2ก็คือช่วงเอาชีวิตรอดของพระเอกและองค์สุดท้ายองค์ที่3ช่วงตามล่าล้างแค้น โดยรวมแล้วหนัง จุดเด่นที่สุดของหนังเลยก็คือ ซีนสวยมาก คือเขาไม่รู้เขาไปถ่ายกันยังไงหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกหรือเปล่านะแต่ว่าเขาเห็นแบบ ธรรมชาติป่าเขาต้นไม้ลำธารคือซีนสวยมากจัดแบบตำแหน่งแบบมุมกล้องแบบสวยดูอันนี้แล้วแบบดูแล้วเพลินนะฮะแต่ ไม่ยังไม่แต่ก่อน สิ่งแรกข้อดีแรกก็คือซีนสวยหนังสวยมาก ถ่ายสวยข้อ2คือนักแสดงแข็ง หนังเรื่องนี้เล่นกันไม่กี่คนตัวละครมีไม่มากแต่ตัวเอกนะครับ เล่นกันดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องให้เครดิต2ตัวละครนำก็คือตัว ฮิวกลาสนะครับพระเอกลีโอนาร์โด ดิคาปิโอแล้วก็ฟิตเจอรัลคือทอมฮาร์ดี้เล่นดีมากๆ2คนนี้นะครับ ตัวละครสมทบคนอื่นก็ใช้ได้ก็เล่นดีด้วยเหมือนกัน อันนี้คือข้อดีของหนังพล็อตเรื่อง simple ง่ายน่าติดตาม แต่มันมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าองค์2ของหนังเนี่ยท่อนกลางหนังเนี่ย ผมมองว่ามันหนืดไปหน่อยคือช่วงที่แบบพระเอกต้องเอาตัวรอดแล้วเจออุปสรรคอะผมรู้สึกว่า มันยืดเยื้อเกินไปจนทำให้จังหวะมันเสียไปนิดนึงนะครับหนังเรื่องนี้ความยาวประมาณ2ชั่วโมงครึ่ง ก็มันผมคิดว่ามัน แต่เขา มันอาจจะเป็นแนวคิดที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เวลาตรงนี้ให้นานให้อินเนี่ย คนอาจจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นความแค้นที่สุมอกขนาดว่าจะต้องไปเอาคืนให้ได้อะไรทำนองนี้นะ แต่ว่า พอมันใช้เวลานานไปปุ๊บ คนที่คาดหวังจะให้หนังมันดำเนินเนื้อเรื่องไปข้างหน้า มันค่อนข้างจะใช้เวลานานกว่า ที่พวกเขาคาดคิดไว้อาจจะทำให้เบื่อได้ ในขณะเดียวกัน ไดอะล็อกมีไม่เยอะนะคุยกันไม่ได้เยอะเท่าไหร่คุยกันนิดเดียวโดยเฉพาะตัวเอกเนี่ยพูดน้อยมากเลยในหนังเรื่องนี้นะก็ เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นสักทีอ่ะมันก็เลยจังหวะมันไม่ค่อยดีแต่ว่าโดยรวมแล้วหนังทั้งหมดเนี่ยผมชอบผมรู้สึกว่าเป็นหนังที่ดูสนุกแล้วก็ มันมีความ กามาสบิชนิดๆว่าแบบ เหมือนเป็นผลเวรผลกรรมที่คุณก่อไว้หรือว่าหนังพยายามที่จะบอกว่าคนที่มี พื้นฐานจิตใจเป็นคนน้ำใจดีน้ำใจงามหรือว่าคนที่มี พื้นฐานจิตใจเป็นคนชั่วร้ายเนี่ยมีความ มันจะต้องได้รับกรรมที่ตัวเองก่อเอาไว้อะซึ่งนั่นก็รู้สึกว่าเป็นธีมอย่างหนึ่งของหนังที่ หลายๆส่วนอาจจะไม่ได้พูดตรงๆแล้วก็ไม่ได้บอกให้เราเข้าใจให้เห็นภาพชัดเจนนะหนังมีความ Surreal อยู่บางอย่างบางจุดนะซึ่งผมไม่อยากจะ พูดแง้มๆนิดนึงก็คือมันมีภาพในหัวพระเอกที่จะโผล่ขึ้นมาบ่อยๆซึ่งไอ้ส่วนนั้นน่ะเป็นส่วนที่ ดูแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรพอจะเดาได้คร่าวๆลางๆแต่หนังไม่ได้บอกอย่างเต็มที่ซึ่งก็ดีนะเพราะว่าการที่เขาไม่บอกหมดมันก็ทำให้เราได้ลุ้นได้เดานะก็เป็นความสนุกอีกอย่างนึงเหมือนกันเอาล่ะนี่คือหนังเรื่องนี้ โดยรวมทั้งหมดผมแนะนำให้ไปดูสนุกแล้วมีฉายบน Netflix นะก็หาดูได้ง่ายๆตอนนี้ ถ้าพูดถึง บุคคลอย่างฮิวจ์กลาสในประวัติศาสตร์เพราะอย่างที่ผมบอกว่าหนังเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงนะครับเขาเป็นนายพรานที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์และประวัติของเขานี่ สุดยอดมากน่าสนใจมากเขาเกิดในยุคที่โจรสลัดรุ่งเรืองเฟื่องฟู เขาถูกกัปตันเรือสลัดจับตัวได้ด้วยนะไปปล้นเรือของเขานะแล้วก็ ถูกบังคับให้แกจะเป็น ยอมเป็นโจรสลัดหรือแกจะตาย แกก็เลือกทางเป็นสิครับแกก็เลยยอมเป็นโจรสลัดแล้วก็เป็นอยู่2ปีนะออกปล้นเรือลำอื่นอยู่เป็นเวลา2ปีด้วยกันหลังจากนั้นเมื่อสบโอกาส ตาฮิวกลาสเนี่ยก็หนีจากเรือโจรสลัดได้แล้วก็มาขึ้นฝั่งเป็น พรานอยู่ในป่านะโดยที่ไปได้เมียเป็นชาวอินเดียจริงๆนะครับแล้วก็เรียนรู้ทักษะเอาชีวิตรอดจาก community ของชาวอินเดียนั่นทำให้เขาเป็นนายพรานที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆคนหนึ่ง ซึ่งมันมี detail หลายๆอย่างสะท้อนมาให้เราด้วยดูในหนังด้วยนะถ้าไปดูแล้วก็จะเห็น detail ที่แบบ Amazing ประมาณนึงเลยว่าโอ้โหคนเราเวลามันเอาตัวรอดเนี่ยมันทำได้ขนาดนี้เลยเรื่องความ ดิบเถื่อนก็เรื่องนึงแต่ว่าวิธีการเนี่ยน่าสนใจนะไอ้เรื่องความดิบเถื่อนนี่จริงๆก็ต้องบอกว่า เป็นองค์ประกอบอย่างนึงของหนังหนังดิบมากหนังแบบฉาก ฉากต่อสู้ฉากที่แบบว่า ความโหดร้ายจากการรบราฆ่าฟันเนี่ยทำให้เราเห็นชัดเจนเต็มตาแล้วแบบดุมากดิบมากอันนี้ดีนะแบบ ถึงกึ๋นแบบดูแล้วอินมันมาก หลังจากที่เขาไป เป็นนายพรานใช่ไหมวันหนึ่งครับเขาก็ได้ไปเห็นประกาศหนังสือพิมพ์ของบริษัทค้าหนังนี่แหละในเรื่องจริงนะเขาลงประกาศหนังสือพิมพ์หาผู้ชาย100 คน หาแรงงาน100 คนไป ออกไปล่าหนังสัตว์กัน แล้วก็ จึงได้เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราได้รับชมกันในหนังเนี่ยคนก็ออกไปแล้วก็ไปเกิดเหตุการณ์ตามนั้นเลยจริงๆว่ามีการปะทะกับอินเดียเขาต้องหนีหัวซุกหัวซุนเขาถูกหมีทำร้ายถูกปล่อยให้ตาย แล้วเขาก็เอาตัวรอดมาได้จนกระทั่งไปตามล่าคนที่ปล่อยให้เขาตายจริงๆ2คนนะก็คือบริดเจอร์กับฟิตเจอรัลนะครับตัวละครตัวลูกของเขาเนี่ยไม่มีในเหตุการณ์จริงนะเป็นตัวละครที่ถูกแต่งขึ้นแต่การเดินทางไปตามล่าล้างแค้นของเขาเนี่ยมีจริงแต่ตอนจบในประวัติศาสตร์กับตอนจบในเรื่องจริง แตกต่างกันหรือเหมือนกันหรือไม่อย่างไรและมันจบยังไงอันนี้ผมฝากให้ทุกคนไปรับชมหนังเรื่องนี้กันด้วยตัวเองก็แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ The Revenant ครับเป็นหนังที่ผมแนะนำแล้วก็สนุกมากๆเรื่องนึงเลยทีเดียวนะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Showtime Podcast Presented by.
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง